สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับสำหรับในไลน์กลุ่มกราฟเทคนิค0ถึง100และเช่นเคยทุกวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ที่เป็นวันหยุดเราจะสแกนหุ้นกันตามโมเมนตัม ทีนี้ผมอยากจะให้ดูเห็นไหมครับเราพยายามดูตามโมเมนตัมเราจะไม่หลงทางอันไหนกลุ่มพระเอกอันไหนกลุ่มที่มันเริ่มอ่อนแออันไหนที่เป็นกลุ่มที่มันเริ่มฟื้นตัวและอันไหนที่มันเป็นกลุ่ม ที่เป็น lagging ก็คือเป็นกลุ่มขาลงขาลงเราจะได้หลีกเลี่ยงจากมันนะครับนะทีนี้ผมจะให้ดูแบบนี้ก่อนถ้าใครที่เข้ามาใหม่ ฟังนิดนึงนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4กลุ่มจำไว้เลยนะครับคอนเซปต์ของเราเล่นหุ้นไม่ได้ดูเซ็ต แต่หุ้นแต่ละตัวมีพื้นฐานของมันเองหุ้นแต่ละตัวมี wave ของมันเอง ในขณะที่มันเป็นขาขึ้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 น มันก็คือเป็นในกลุ่มของ leading มันไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวครับมันจะมีการหมดแรงแล้วย่อลงมาตรงนี้เห็นไหมครับเป็นการพักฐานที่เรียกว่ากลุ่ม weakening นะครับนี่คือพักฐาน ถ้าพักฐานแล้วไปต่อ หรือจากขาลงแล้วเริ่มขึ้นเป็นขาขึ้นตรงนี้อันนี้คือกลุ่มที่เป็น improving นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพักฐานแล้วลงปึ้งปึ้งปึ้งกลายเป็นขาลง อันนี้คือเป็นกลุ่ม lagging อันนี้ควรจะต้องหลีกเลี่ยง นะ วันนี้เราจะสแกนกันในกลุ่ม leading เหตุผลแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันผมชอบ2กลุ่มนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับแต่กลุ่ม leading เพื่อเป็นการทำแผนกันว่าเราตามกันมาแล้วเป็นยังไงจะหลุดหรือยังหลุดตรงไหนเราค่อยๆขยับกราฟขึ้นไปเรื่อยๆพอจะเข้าใจคอนเซปต์ตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราลองมาดูกลุ่ม leading หน่อยเห็นไหมครับ อันนี้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัว เอาเดี๋ยวผมเลือกเป็นบางตัวให้แล้วกันนะครับดู TTB ก่อน TTB เนี่ยนะครับซื้อตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้เป็นหุ้นในรุ่นที่แล้วที่เราได้ยกตัวอย่างมาตอนเรียนเรื่อง งบการเงินของกลุ่มธนาคารเรายกตัวอย่างธนาคารมา3ตัวถูกไหมครับ อันนี้ TTB ก็เป็น1ใน3ตัวนะที่ TTB นะ TTB ดูนะครับ ใครที่ตามกันมาก็เหมือนเดิมเห็นไหมตั้งแต่แถวๆนี้ครับ 1.32 เห็นไหม 1.32 พอ 1.32 เสร็จตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ยขึ้นมาจนตรงนี้ประมาณ 1.85 แล้วเราขายได้ทุกราคาเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครตามกันมานึกออกไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยผมให้เป็นแนวรับเนี่ยคือแนวรับเห็นไหมครับ ขึ้นย่อขึ้นย่อเห็นไหมครับมัน uptrend ต่อเนี่ยขึ้นย่ออันนี้คือแนวรับเห็นไหมครับ อันนี้คือโซนนะโซนราคาผมบอกเบรกขึ้นมาได้ไปโซนถัดไปนี่คือเบรกแล้วนะครับอันนี้ขอลบนะลบเพราะมันเบรกขึ้นมาแล้ว พอเบรกเสร็จเห็นไหมดูย่อตรงนี้คือแนวรับครับแต่ถ้าหลุด 1.7 ออก ไม่หลุดสำหรับ TTB ไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเคนะอันนี้คือ วางแผนสำหรับ TTB เนี่ยเห็นไหมครับทำตามแผนกันมาไม่ผิดหวังผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะไม่แนะนำการลงทุนนะครับเห็นไหมก็จะมีคนที่เขาประสบความสำเร็จมาเห็นไหมครับอันนี้ซื้อที่ 1.20 นะเห็นไหม 1.20 ซื้อตั้งแต่แถวๆตรงนี้นะครับนะที่ใกล้ๆกับที่เราวางแผนเอาไว้จริงๆซื้อก่อนผมอีกนะจริงๆแล้วผมให้ซื้อตรงนี้แถวๆตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วสูตรของเราก็คือเนี่ยขึ้นย่อเห็นไหมคือตรงนี้ 1.20 แล้วก็อีกตรงนึงก็คือแถวๆตรงนี้ 1.32 นะครับก็คือ2ไม้แรกเห็นไหมเนี่ยเริ่มเข้าตั้งแต่ต้นเทรนเลยพอเริ่มเข้าแต่ต้นเทรนเป็นไงครับสุดท้ายก็เป็นไงเกือบ 60% ละ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นดูไว้เป็นแรงบันดาลใจได้ไม่แนะนำการลงทุนนะครับดังนั้นการที่เราซื้อตั้งแต่ต้นเทรน เราขายราคาไหนก็ได้ครับขายเมื่อไหร่ก็ได้ครับถูกไหมอันนี้แต้มต่อสูงมากเลยนะครับ อ่ะดูตัวถัดไปดูตัวถัดไป ผมให้ดู SISB นะครับ SISB ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเห็นไหม ที่ผมจะเอายกตัวอย่างขึ้นมาสอนนี่ก็คือ เราใช้หลักการก็คือ ซื้อตอนย่อเห็นไหมครับซื้อตอนย่อเห็นไหม ไม่ไปซื้อตอนยอดเห็นไหมครับไม่งั้นมันจะเล่นคล่อมรอบเห็นไหมซื้อตอนย่อ ทีนี้ครับตอนที่มันย่อลงมาเนี่ยเราไม่ได้ครับผม อยู่ๆเข้าไปซื้อเลยนะ ไม่ใช่แบบโอ้จะพัดจับผูเข้าไปซื้อเราต้องรอตอนที่มันเริ่มฟื้นเห็นไหมครับ พอเริ่มฟื้นเสร็จปุ๊บตอนแรกเราวางแผนกันมาแล้วเรามาดู fundamental ซิ ว่าเอ๊ะ catalyst ที่ทำให้มันตกลงมาตรงนี้คืออะไร เอ๊ะปัจจัยที่เป็น catalyst ที่ทำให้ตกมันหมดหรือยัง มี catalyst ใหม่เกิดขึ้นหรือยังเห็นไหมเราถึงเข้าซื้อกันที่แถวๆตรงนี้เห็นไหมครับตามระบบคือตรงนี้ นะไม่แนะนำให้ไปซื้อนะบอกไว้ก่อนอันนี้คือพูดย้อนหลัง แล้วก็จะได้เรียนกันไปด้วยนะเราดูเป็นกรณีศึกษากันนะครับ ทีนี้เห็นไหมครับขึ้นย่อขึ้นย่อไปโซนถัดไปเรื่อยๆไปโซนถัดไปเรื่อยๆปรากฏเจอแท่งแบบนี้ครับแท่ง บวก 15% เรียก Big White Candlestick นะครับ ถ้าเกิดเจอ Big White Candlestick หมายความว่ามี 2 ความหมาย 1. คนที่ถือมาจากข้างล่างถือต่อ อันที่ 2 คนที่ไม่มีเข้าวันนี้ก็จะใช้สูตร High Volume วันซื้อมีวันเดียววันที่เหลือวันขาย ไปทบทวนเอานะครับ ว่าสูตร High Volume ดูยังไง ซื้อตรงไหน Cut Loss ตรงไหนนะครับ ดังนั้น SISB นะครับ ตอนนี้ นะเดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้นะครับ หลุดตรงนี้ไม่ได้ หลุดตรงนี้ไม่ได้ แต่ผมถามว่ามันจะเนี่ยเห็นไหมครับ ย่อลงมาเนี่ยแนวรับมันอยู่แถวๆตรงเนี้ยแถวๆตรงเนี้ยนะครับ นะเห็นไหมขึ้นย่อขึ้น ถ้าเบรกได้ก็จะมีโอกาสที่จะ ไปโซนถัดไปได้ ถ้าเบรกไม่ได้ก็ให้มารอตรงแถวๆตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวถัดไปคือดูตัว BDMS หน่อยนะครับ BDMS BDMS ก็ ทรงที่เป็นแบบเนี้ย คล้ายๆกันกับเมื่อกี้เลยคือ sideway up นะครับ แต่ย่อลึกเห็นไหมย่อลึก เราชอบแบบนี้ไหมเป็นผมชอบมากเลย อันนี้ก็คือกลยุทธ์การเทรด ในหลุม กลยุทธ์การเทรดในหลุมเป็นยังไง ปกติแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็น up trend แบบเนี้ย ขึ้นย่อ ย่อนิดเดียวนะ ขึ้นย่อประมาณ 20% ไม่เกินเนี่ย 20-30% ขึ้นย่อแบบเนี้ย เราจะทำกำไรได้น้อย เพราะเราซื้อแบบนี้ครับ เห็นไหม นะ เพื่อไปทำกำไรในส่วนตรงอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า มันขึ้นแล้วมันย่อ ดูนะครับเนี่ยนี่คือฐานถูกไหมขึ้นแล้วก็ย่อเห็นไหมครับ ขึ้นแล้วก็ย่อ ย่อลึกตรงเนี้ยเห็นไหมครับแล้วสร้างฐานได้ มันจะได้กำไรที่มันมากกว่าเห็นไหมครับ เพราะมันย่อลงมาลึก นะ ทีนี้ BDMS ก็เหมือนกันเป็นหุ้นในระบบ 3 time frame ของพวกเรานี่แหละ นะครับ แต่ย่อลึกนะครับเนี่ยย่อลึกเห็นไหม การเทรดในหลุมมีจุดซื้อ 2 จุด อันนี้ใครที่เรียนกันมาน่าจะรู้อยู่แล้ว ตอนนั้นเราก็คุยกันมาแถวๆตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้กลับมายืนได้แล้ว แล้วผมก็เขียนตามแผนไว้พยายาม follow ตามแผนเรา นะครับ แล้วก็อย่าไปดื้อกับระบบ ยืนเส้นนี้ได้ปลอดภัยเห็นไหมครับ ถ้ายืนเส้นนี้ได้ไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้ Sto ต่ำและเหลือตรง RSI ยังไม่ต่ำเพราะนั้นอาจจะลงได้อีกไม่เป็นไร แต่ตราบใดที่ระยะ กลางถึงระยะยาว ถ้ามันไม่หลุด 25 บาท ไม่มีปัญหานะครับนะเพราะฉะนั้นรอดูก่อนถ้ายืนเส้นนี้ได้ 28 บาทถือว่าสวย แต่ถ้าหลุดขึ้นลงขึ้นมาจริงๆ ไม่ควรจะหลุดต่ำกว่า 25 บาทใน BDMS นะครับ ลองไปวางแผนกันเพิ่มดูนะ อ่ะ ทีนี้ดูอีกอันหนึ่งก็คือ follow ตัวที่เราคุยกันมาที่เป็นหุ้นรุ่นที่แล้ว นั่นก็คือตัว True นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมพูดไว้เลยก็คือ Moshi Moshi ที่ผมบอกไว้ตั้งนานแล้วว่ากราฟสวยนะ กราฟสวยนะนะครับอ่ะ True นะครับ แต่หลาย ๆ ตัวที่มาให้ดูเนี่ยวันนี้ไม่ใช่วันซื้อละ จะเป็นวันที่ let's profit run คือให้มัน run กำไรไปเรื่อย ๆ ไปเรื่อยๆ True เห็นไหมครับเนี่ยนะ ผมให้ดูเนี่ยเห็นไหมขึ้นย่อขึ้นย่อ จุดที่ซื้ออยู่แถวๆตรงนี้ 5.45 ดังนั้นตอนนี้เป็นไงครับ up trend ไปเรื่อยๆ up trend ไปเรื่อยๆ ไม่ย่อเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ดู Fibonacci extension อ้าวไม่ใช่ครับ พูดผิดนะครับ Fibonacci retracement นะว่าจะย่อได้แค่ไหน สมมุติตรงนี้เป็นจุดสูงสุด ย่อลงมาตรงนี้ครับ เนี่ย แต่ผมตีเส้นเอาไว้ให้นะครับ ถ้าจะย่อ รอย่อแถวนี้ นะไหม หรือ ตรงนี้ไม่ควรจะหลุดตรงนี้แหละ นะ ถ้าหลุดอาจจะต้องถอยมาอยู่ข้างข้างๆเอ้ยข้างหลัง เดี๋ยวนะ ถ้าหลุดอาจจะต้อง ถอยมาอยู่ข้างนอกแล้วก็มองห่างๆนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแนวรับนะครับแนวรับเนี่ยรอย่อก่อน ถ้าหลุดตรงนี้ผมจะคัด ถ้าไม่หลุดไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าคนมีกับไม่มีคนละ mindset กันนะ ผมสอนไปเรียบร้อยแล้ว นะว่า mindset ยังไงระหว่างคนที่มีแล้วกับคนที่ยังไม่มี นะคนละแบบกันเลย เพราะฉะนั้นเอา ง่ายๆคือ True รอย่อตรงนี้ หรือตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้ ดูข้างนอกก่อน โอเคนะครับ ดูโมชิ โมชิผมเคยบอกไว้นานแล้วว่ากราฟทรงสวยนะครับเห็นไหมเพราะว่าเป็นการเทรดในหลุมอีกแล้วนะเทรดในหลุม เราดูราคาอ้างอิงของเรา 49.5 ตอนนี้ 57 แล้ว เห็นไหมครับทำตามผมระบบพอทำตามระบบของผมนะ ไม่มีพอร์ตแตก ไม่มีพอร์ตระเบิดหรอกสำคัญว่าได้ทำหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นไง ย่อลงมา อันนี้คือเบรกขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว อันนี้คือแนวต้านนะครับ โซนแนวต้าน ผมดูแล้วมันน่าจะอยู่แถวๆประมาณตรงนี้ เนี่ย 57.5 เป็นโซนแนวต้านใหญ่ นะครับ เหมือนรอบที่แล้วก็เห็นไหม ไปแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็หล่นลงมา ดังนั้นตรงนี้เป็นแนวต้านใหญ่เนี่ยถามว่าทำไมถึงต้านใหญ่ก็นี่ไงเนี่ยไปหม่งไม่ผ่าน ไปหม่งเนี่ยแถมป้ายไปนิดนึงแต่ไม่ผ่าน เนี่ยไปใกล้ๆเคียงยังไงก็ไม่ผ่าน ตรงนี้ไม่รู้นะว่าจะผ่านหรือเปล่า นะครับ แต่ว่าตอนที่มันสวยมันคือตอนที่มันเทรดขุดหลุมเทรดตรงเนี้ยอย่างเงี้ยคือสวยนะครับ แต่ณวันนี้ผมเป็นผมไม่ยุ่งแล้วนะไม่ยุ่งแล้ว ถ้าให้ตีโซน สั้นๆนะสำหรับคนที่ชอบระยะสั้นๆนะแนว support ก็อยู่ตรงแถวๆตรงนี้ แต่ถ้าหยุดตรงนี้คือ cut loss นะครับ ถ้าหลุด 51 บาท หรือ 51.5 นั่นก็คือเป็นสัญญาณที่ต้อง cut loss นะครับ อ่ะ วันนี้ดูได้หลายตัวเลยเนาะ ดูตัวนี้ SJWD เนี่ยแล้วแต่ละตัวก็จะมี point ให้เรียนนะครับ SJWD เรามาเข้าสูตรของเรากันหน่อยสิ ข้อที่ 1 หุ้นขาลงไม่ยุ่งเหมือนหย่อนเบ็ดลงทะเล อันที่ 2 เกิดสัญญาณ downside จำกัดกำลังจะมีสัญญาณกลับตัว เห็นแค่ในพวกเรารู้เลยว่าโอ้สัญลักษณ์อะไรบ้างที่แปลว่าสวยมากๆนะครับ zoom in เข้ามาดู zoom in เข้ามาดู ตรงนี้เห็นไหมครับ ขึ้นย่อไปนะครับ support อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วจุด cut อยู่ตรงนี้ ดังนั้นใช้สูตรของเราดูนิดนึงก็คือ break จริงหรือ break หลอกเห็นไหมครับตราบใดที่แบบว่ายังไม่หลุดเส้นแดงหลุดอาจจะขายทยอยขาย take profit นิดหน่อยนะโอเคกลับมาซื้อคืนไปนะเพราะตราบใดที่ไม่หยุดตราบใดที่ไม่หลุดไม่มีปัญหานะครับนะถ้าไม่หลุดเส้นแดงตรงนี้ไม่มีปัญหานะเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเรามองระยะสั้นนะแต่ถ้ามองระยะกลาง support อยู่แถวตรงนี้จุดนี้คือจุด cut แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ยุ่งแล้วนะครับมัน reward มันไม่คุ้มเสียถูกไหมครับมาซื้อตรงเนี้ยเพื่อลุ้นเป้าตรงแถวตรงเนี้ยนะครับไม่คุ้มกันนะอ่ะอีกสักตัวหนึ่งนะดูสุภาลัยหน่อย สุภาลัยเห็นไหมครับเราคุยกันมาตั้งแต่ตรงนี้เห็นยัง18จนตอนนี้ขึ้นไปเท่าไหร่21แล้วก็ลงมาเหลือประมาณ20ก็ยังกำไรอยู่เห็นไหมครับเวลามันเบรกไม่ผ่านเราต้องรอตรงนี้ support 1ถ้าหลุดตรงนี้ไม่ได้นะครับก็เหมือนกันนะถ้าหลุดตรงนี้เห็นไหม2ฐานเนี่ยตรงนี้ปึ้งหลุดตรงนี้อันนี้มีโอกาสให้แก้ตัวได้แต่ถ้าหลุดตรงนี้เป็นไงครับพังฐานอย่างเงี้ยต้องออกมิฉะนั้นมันจะเกิดคำว่าเทรนต้องเกิดแบบ continuous ต่อเนื่องไปเรื่อยเวลาขาลงก็ลงต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ตราบใดที่กราฟมันเชิดขึ้นอย่างเงี้ยยังไม่มีปัญหาหลุดเส้นแดงมาแตะนิดหน่อยไม่มีปัญหานะครับตราบใดที่ไม่หยุดหลุดฐานใหญ่ 19.2 เวลาออกก็ไม่ใช่ออกหมดนะครับเราสามารถที่จะเวลาเข้าบางคนยังทยอย DCA เข้าเวลาออกเราก็นึกถึง DCA ออกมั่งสิจริงไหมครับโอเคครับลองไปทำการบ้านกันดูต่อวันนี้ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับโปรโมชั่นลด 40% และ 1 แถม 1 มือเก่าก็เรียนได้มือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอสวัสดีครับผมหมออั้นนะครับเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดนะครับตอนนี้ผมมีทั้งหมด2คอร์สใหญ่ด้วยกันคอร์สที่1ครับ basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่23เข้าสู่ปีที่4แล้วนะครับเริ่มเรียนจริง7มีนาคม 2567 แต่สมัครวันนี้ครับ โปร 1 แถม 1 นั่นคือแถมคลิป basic พื้นฐานการลงทุนแบบทบทวนทุกบท ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบครับ และพิเศษกว่านั้นคือผมมี Special Episode ให้ 2 ครั้งวันที่ 27 กับวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ตอนนี้นะครับ ราคาเต็ม 5,900 บาท สมัครตอนนี้ลดเหลือ 4,900 บาทครับ และแถมคลิป basic พื้นฐานการลงทุนแบบทบทวนทุกบทให้ด้วย มูลค่า 5,900 บาท การเรียนผมสอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ผ่าน Facebook กลุ่มปิดดูย้อนหลังได้ 1 ปีเต็มนะครับ ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 6 สัปดาห์ รุ่นนี้พิเศษสุดครับ ผมสอน 7 สัปดาห์ และเราอยู่ด้วยกันไปจน 8 สัปดาห์นะครับ มีการวางแผนเทรดให้อีกทุกสัปดาห์ การเรียนเป็นดูปัจจัยพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคเป็นสไตล์ไฮบริด ท่านจะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลานะครับ ถ้าสงสัยกดไลน์กลุ่มมาสอบถามได้ หลังเรียนจบดึงเข้ากลุ่ม Facebook กลุ่มปิดนักเรียนเก่าส่งข่าวกันทุกวันครับ ผมสอน pre-course ให้ 2 ครั้ง คอร์สนี้ผมจะเน้นการกระจายความเสี่ยงไปหลาย ๆ asset ทั้งหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุน ทองคำ และคริปโตเคอเรนซีนะครับ pre-course จะเป็นการสอนวางแผนเทรดหาหุ้นโซนล่าง Turnaround และ Cryptocurrency Basic to Update เนื้อหามีตั้งแต่ Mindset Market Psychology Money Management Asset Allocation Trend Following System จุดซื้อจุดขาย วิธีการหาหุ้น Turnaround ระบบ Run Trend 3 Time Frame MACD RSI Stochastic RSI Trend Line แท่งเทียน แนวรับแนวต้าน Risk Reward Ratio และหุ้นอเมริกาซื้อง่ายๆ ผ่าน DR ไทย เราจะมาเรียนวิเคราะห์กันแบบง่ายๆนะครับ และมีการสอนงบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้นโดยวิธีต่างๆ หุ้น 6 ประเภทครับ กองทุนโครงสร้างพื้นฐาน เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน Fund Flow Business Cycle การลงทุนตามโมเมนตัม ทฤษฎีดาว Fibonacci Elliott Wave และ Mark Minervini และสุดท้ายครับ จะมีเรื่องการสแกนหุ้นต่างๆ สูตรหุ้นซิ่ง และ indicator ลับ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการซื้อขายนะครับ คอร์สที่ 2 ครับ จะเป็นกลุ่มของกราฟเทคนิคเพื่อเพิ่มความแม่นยำให้มากขึ้น เทคนิค 101 1 ปีผมสอนครั้งเดียวนะครับ เข้ามาที่หลังเรียนกับคลิป ผมสอนไปแล้ว 2 ครั้ง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 10 ครั้ง ยังเรียนย้อนหลังได้ทันนะครับ เก็บไว้ให้ 1 ปีครับ ที่สำคัญตอนนี้ผมแถมคลิป basic เทคนิคให้ด้วย 13 ครั้ง 13 ชั่วโมง มูลค่า 5,900 บาท และถ้าท่านบวกเพิ่มอีก 1,000 บาท ท่านจะได้คลิปเจาะลึกระบบเทรด 7 ระบบ ซึ่งมีมูลค่า 5,900 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟเทคนิค 0 ถึง 100 และเจาะลึกระบบเทรด 7 ระบบ พิเศษกว่านั้นครับ ถ้าสมัครพร้อมกันทั้งหมด 3 คอร์สเลย ผมลดให้ 60% จากราคาเต็มทั้งหมด 23,000 บาท เหลือ 9,800 บาทครับ นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษอีกนะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมหลายๆท่าน หลายๆท่านเหล่านี้และมีความตั้งใจจริงนะครับ สามารถที่จะสมัครกันเข้ามาได้นะครับ สมัครก่อนได้เข้ามาเรียนก่อนนะครับ สมัครแล้วเรียนได้เลย แอดไลน์เข้ามานะครับ @doctor_a หรือสแกน QR Code นี้ครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ว วันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน สมัครก่อนได้เปรียบนะครับ แล้วพบกันครับ